ทุกๆตู้นี่ฮะมี ถุงขยะนะครับ มี อันนี้อีกอันนึงนี่ สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับชานชาลาที่1สถานีบางซื่อนะฮะมีรถเข้ามาเป็นขบวนน้ำมันครับ 10:01 น.วันพุธที่31 สิงหาคม 2565 พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ กำลังวิ่งเข้ามาเลยด่วนดำเอา4223ครับอาซอม4223ทำขบวน ผ่านชานชาลาหนึ่งเลยนะฮะ ยาวมากครับ
เยอะมากนะครับมีทุกโอ ตู้เลยนะ
แล้วสังเกตนะครับ
หลายอย่างนะ
ทุกๆตู้นี่ฮะมี ถุงขยะนะครับ มีหลายตู้มากๆเลย
เยอะมากเลย
ไม่ใช่แค่ตู้นี้นะครับนี่ อันนี้อีกอันนึงนี่บทค
เยอะมากแล้วพี่นะ
แล้วนู่นนะครับ นี่ตรงนี้นะ
มีทุกนั่นเลย
นู่นนะครับ
มีทุก
ด้านหน้าก็มีนะซุกเป็นก้อนๆเลยเห็นบ่อยครับอีกฝั่งหนึ่งก็มี อันนี้รถเขาจะจอดไม่รู้ว่าเปลี่ยนหัวรถจักรหรือเปล่า เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคนลงมาแล้ว ครับเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ ตอนนี้เราย้ายตัวเองมาอยู่ที่ช่วงโค้งบางซื่อนะครับรถด่วนดำก็ออกมาแล้วครับเปลี่ยนหัวรถจักร แหมเสาบังพอดีเลยจังหวะนี้ น่าเสียดาย เป็นมุมเข้าโค้งที่ดูสวยงามนะครับแต่ว่า บังซะแล้วขี้เกียจโยกย้ายนะครับเดี๋ยวกล้องสั่นไม่ช่างมัน ด่วนดำน้ำมันดิบครับ633แม่น้ำบึงพระ4305ทำขบวนโอ้เย่ นี่ครับขยะข้างๆเห็นข้างๆไหม <laughs> มีทุกตู้เลยครับ นี่ก็อีกหนึ่งชิ้น โอ้ยมีคุณปู่โผล่มาด้วยครับ ปู่มาจากใต้ แต่ไม่เห็นครับไม่ทันละ ด่วนดำนะครับผ่านไปแล้ว ปู่ GK ครับสวนมาด้วย ยังแรง โน่นแล้วครับ
โอ้มาจากทางใต้
โอ้มาจากทางใต้นะครับ ด่วนดำนั้นก็กำลังพ้นโค้งบางซื่อไป Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานครับ